พลอยไปอยู่ออสเตรเลีย 3-4 เดือนมีคนจีบไหมอ่ะถามตรงทำไมอ่ะ
ไม่มี
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะอาจจะไม่ใช่สเปคฝรั่ง
คุณชอบผู้ชายแบบไหนคุณพลอยคุณบอกให้เจแปนฟังเลย
ไป
ตอนนี้ชอบแบบฝรั่งแล้วอะตีอินเตอร์เลย
อ๋อ
อุ้ยนี่ตีนะนี่ตีอินเตอร์
ตีไหม
ผมไม่ได้ตีเตอร์
ดู ตีอะไร
ตี
นี่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกล้าปะล่ะ คลิปนี้นะฮะสนับสนุนโดยเครื่องดื่มไททัน Energy Drink ครับผม
เอ้ยขอบคุณค่ะ
วันนี้แขกรับเชิญของเราครับคือสาวสวยสุดเซ็กซี่นั่นคือคุณพลอย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไอ้นี่หายไปไหน
ไอ้เฮียนี่คือใครฮะ
Nickynachat ค่ะเจ้าของรายการนัดเจอกันกี่โมง
นิกกี้ณฉัตร นัดผมนี่ประมาณเที่ยงครึ่ง
ใช่นัดพอเที่ยงครึ่งเหมือนกัน
เที่ยงครึ่งเหมือนกันแต่ต่อนนี้เวลา
ใช บ่ายโมง48ค่ะ ยังไม่มาค่ะ
คนที่เป็นเจ้าคนในคนนี่คือเขาต้องเลทต้องมาสายต้องให้ลูกน้องมาก่อนถูกต้อง
มันต้องอย่างนี้แหละมันต้องมาสาย มันต้องให้เรารอใช่เป็นเพื่อนอะไรมันก็ไม่นับ
เมื่อกี้โทรไปตามแล้วด้วย
โทรตามแล้วบอกว่าเปิดเลยอยากด่าอะไรก็ด่าเลยไม่สนใจคอมเมนต์มานะคะด่านิกกี้ช่วยพลอยหน่อยค่ะคือทนไม่ไหวแล้ว
ครับผมทุกคนครับนี่คือรายการกล้าปะล่ะที่จะเชิญไม่ว่าจะเป็นสาวสวยที่มีความสามารถนี่คือทุกวงการทุกแขนงเลยนะวันนี้นะครับเราจะท้าคุณให้คุณนี่เล่นเกมจริงๆแล้วเนี่ยคือไอ้คนที่พูดสคริปต์เนี่ย
นี่แหละ ต้องเป็นนิกกี้ งั้นเราขอบอกสปอนเซอร์ก่อนว่าเทปนี้ต้องให้พลอยกับเจแปนเป็นหลักนะคะ
นี่คือเรานี่มาตรงเวลาเป๊ะๆเลย
ใช่ เป๊ะแต่งหน้าทำผมมาสวยเลยนั่งรอ
ถูกต้องนี่ผมก็ต้องมาอ่านสคริปต์ท่องสคริปต์นี่คือสคริปต์เขานะนี่นะสวัสดีครับนี่คือรายการใหม่ของช่อง Nickynachat รายการกล้าปะล่ะรายการที่จะเอาสาวสวยเซ็กซี่ทุกวงการมาร่วมสนุกมาพูดคุยแบบล้วงลึกทุกซอกทุกมุมและที่สำคัญนะครับแขกรับเชิญวันนี้โอ้โหไม่ได้กลับมือเปล่าอย่างแน่นอนเรามีเกมโหดมันฮาให้เล่นกันด้วยและรับเงินรางวัลไปเลยเนี่ยที่นี่เขาต้องพูดนะ
อ๋อ ฮะ ที่จริงอ่ะเขาต้องเปิดตัวพิธีกรก่อนแล้วค่อยเปิดตัวพลอยทีหลัง
ถูกต้อง ก็ต้องเดินมาแล้ว
แล้วทักทายสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหดีใจมากเลยวันนี้และสักพักหนึ่งเขาจะเชิญคุณเข้ามา
สวัสดีผู้ชมนั่ง ใช่มันไม่ใช่เราสองคนนั่งแบบนี้ อ้าวมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้วดูนู่น
โอ้มันไม่จอดรถที่จอดรถนะมันเข้ามาในสตูเลยให้โกบอยขับรถให้ด้วย
ไปรับเลยไปรับมันมา
เจแปนนี่ครับพี่พลอยกลับไปจากออสเตรเลียแล้วเหรอ
โอ้ยยังไม่กลับไม่เฮีย
กักแล้ว
มานั่งเป็นตัวเป็นตนเนี่ยมึงบ้าเปล่า
กักตัวแล้วออกมาแล้ว
ร้อนไหมเจแปนเขานัดคุณกี่โมง
เอาไหนแต่เที่ยงครึ่ง
เที่ยงครึ่ง
ฮะกูยังไม่ตื่นเลย
เที่ยง
นี่กูจะเล่นเกมกูจะจบรายการอยู่แล้วเนี่ยมึงอ่านสคริปต์ยัง
คุยถึงไหนละคุยถึงไหนละคุยถึงไหนละ เป็นไงรายการวันนี้พลอยเป็นไงแล้วน้องสองคนนี้ใครมากับเจแปนเหรอแฟนใหม่เหรอ
ไม่ใช่ทีมงาน
แต่ทำไมต้องเลิกกับแฟนวะ ฮะ
อ่ะนะครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะปลุกความเป็นจอมปีศาจในตัวเราก่อน
ได้พี่มาเลยนี่เครื่องดื่มไททัน Energy Drink กล้าที่จะแตกต่าง
เย้
นี่เขาบอกว่าดื่มแล้วนะครับจะคืนร่างจอมปีศาจด้วยไททัน
โอ้ย
เอเรนเยเกอร์
โลโก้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 
ดูไหมเอเรนเยเกอร์เป็นการ์ตูนดังมากปริมาณมากถึง250 ml นะครับได้เยอะจุใจราคาเพียงแค่15 บาทมีทอรีนมากถึง 1,300 มิลลิกรัมช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อบำรุงหัวใจวิตามิน B12 ครับสูงครับช่วยบำรุงการทำงานของประสาทและก็สมองซื้อได้ที่ Shopee นะครับ global underscore beverage Lazada global underscore beverage Line @นะครับ global base แล้วก็ Facebook นะครับ Wellness Thailand หรือว่าไททันวันนี้น้องรักเจแปนมาเป็นพิธีกรให้กับน้องพลอยพลอยนี่งานแรกหลังจากกลับจากออสเตรเลียนะ
ใช่
คุณไปทำอะไรที่ออสเตรเลีย
นี่มันกลับมา
ไปถ่ายหนังไปถ่ายหนัง
เรื่องอะไรอะ
13 Life ค่ะ
หมูป่า
หมูป่า
ที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะแต่ว่าไปถ่ายที่ออสเตรเลีย
ใช่
ออสเตรเลีย
ใช่
ไม่แล้วอยากรู้ว่าการที่เราจะไปได้เล่นหนัง Hollywood ได้เนี่ยมันต้องยังไงวะพลอยมันต้องไป cast หรือ
พอไป cast ไป audition ตั้ง3 รอบคิดว่าไม่ได้ละแต่สุดท้ายเขาเลือกว่ะ
แล้วทำไมคุณถึงได้ไป cast ได้อะ
มีพี่คนหนึ่งแนะนำเขาอยากหาผู้หญิงภาคเหนือที่พูดคำเมืองได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแนะนำให้กับบ้าน
ครับ
audition อันนี้
แสดงว่าเราวันนี้เป็นคนเหนือใช่ไหม
เป็นคนเชียงใหม่
พี่ก็มีบ้านอยู่ที่เชียงใหม่ปะ
ผมคนระยอง
ระยองนี่คือลงท้ายหางเสียงเป็นยังไง
ไม่
ฮิ
ไอ้อย่างตา
ตาฮิ
เอาไว้ทำอะไร
ดูฮิ
ดูจ้าไอ้อย่างจมูกอะ
จมูกฮิ
เอาไว้ทำอะไร
ดมฮิ
ดมจ้าไอ้อย่างปากอะ
ปากฮิ
อย่างลิ้นน่ะ
ไอลิ้นฮิ
ลิ้นที่เอาไว้ทำอะไร
เลียฮิเลียฮิ
ฮ่าเหลียจ้า
เร็วมากอีสองคนเนี้ย
ภาษาอังกฤษได้หมดไหม
ผมได้หมดอะ
มะม่วงภาษาอังกฤษอะไร
อกล่องอกล่อง
อกล่อง เฮีย mango
ไอ้ผมไม่ได้ดื่มไงผมเลยหัวช้า
ไอ้ฉีกซะแล้วอ่ะดื่มก่อนดื่มก่อน มะม่วง
ไอ้ผมไม่ได้ดื่มไงผมเลยหัวช้า อร่อย
โลเท่าไหร่
ไอ้เหี้ยฉีกกันพังหมด ถามหน่อยว่าทำไมคุณกับพลอยทำไมถึงสนิทกัน
เกาหลีออก
จริงๆอะผมเคยเจอเขาตั้งแต่เขาเข้าวงการนะผมเล่นละครกับพี่ออฟพงษ์พัฒน์ผมอยู่ในกองรักกันในตลาดสดแล้วก็พลอยเนี่ยมาให้พี่แดงกับพี่ออฟดูตัวที่กองละคร
มาหาพี่แดง ใช่
ผมก็เลยเห็นเขาตั้งแต่ตอนนั้นนะแล้วก็มาเจอกันอีกทีตอนเล่นหนังเรื่องอะไรอะคุณพลอย
อร่อยจังเจ้า
เฮ้ยแล้ววันนี้เราเชิญคุณพลอยมาเนี่ยคือมาร่วมเล่นเกมเนี่ยมาแข่งเนี่ยพร้อมหรือเปล่าเนี่ยรู้ไหมเนี่ยว่าเราต้องมาแข่งเกมมาอะไรกัน
ไม่รู้ค่ะ
กล้าประหลาดเนี่ยแต่ละเกมเนี่ยโหดจริงจังนะ
ทำไมเราจะต้องคอนเซปต์รายการทำไมต้องเอาผู้หญิง
ช่องผมเนี่ยถ้ามีผู้หญิงนะคนจะดู
อ๋อ FC ดู
FC ขาเหิน
FC ดูจีน่าเนี่ยเขามาออกช่องผมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นช่องแรกที่เขาพูดเรื่องความรักแล้วไม่มีดราม่า มีแต่ FC DM มาบอกว่าพี่จีน่าก้มเยอะๆหน่อย
อ๋อ
แต่ไม่มีใครมาดราม่าเรื่องความรักไม่มีเขาก็เลยมีความสุขถามจริงพลอยไปอยู่ออสเตรเลีย
อ่าฮะ
3-4 เดือนมีคนจีบไหมอ่ะถามตรงทำไมอ่ะ
ไม่มี
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะอาจจะไม่ใช่สเปคฝรั่งปะเพราะว่ามันเราผิวซีดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีคนจีบทุกวันนี้ก็ยังไม่มีคนจีบไม่มีคนคุย
พูดแล้วก็มามองทางผมนี่คือยังไงนะ
ต่างคนต่างโสดด้วย
นี่นี่
อีกแล้วทำไมช่วงนี้มีแต่คนโสดเนาะ
นี่
เจแปนก็โสดคุณพลอยก็โสด
พูด ไปพูดไปพูดไป
คุณชอบผู้ชายแบบไหนคุณพลอยคุณบอกให้เจแปนฟังด้วย
พูดไปพูดไป
ตอนนี้ชอบแบบฝรั่งแล้วอะ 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 ตีอินเตอร์เลย
อ๋อ
อุ้ยนี่ตีนะนี่ตีอินเตอร์
ผมไม่ได้ตีเตอร์
ดู ตีอะไร
ตี
นี่ คุณอายุเท่าไหร่เจแปนตอนนี้
กำลัง30ฮะ
พลอย31
จะ32
ผมไม่ติดเรื่องอายุนะ
อ่ะคุณติดแม่รุ่นน้องก่อนนิดเดียว
ไม่ชอบผู้ใหญ่ ชอบผู้ใหญ่ติด ตอนนี้ชอบแบบฝรั่งแล้วอะ
เดี๋ยวผมไปลงสมัครเป็นผู้ใหญ่แล้วก็กำนันเลยทีเดียว
คนละผู้ใหญ่แล้วเจแปนแบบพลอยสเปคนะอะ
เขาน่ารักนะชอบตอนที่เขายิ้มนี่ผมไม่กล้าสบตานะสัมภาษณ์นะ
พลอยนี่เป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนดีมากนะคือถ้าเกิดเขาจะคุยนี่คือแบบต้องจริงจังเท่านั้นเคยขอหอมแก้มนะเขาไม่ให้นะก็คือสมมติแบบเล่นๆกันเงี้ยหยอกๆเงี้ยแต่พออยู่กันสองคนอะ
เออเออ
เมาเคยนะ
เออเออ
พลอยหอมแก้มทีนึง
เออทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่เอากูกลัวกูไม่เอาอย่า
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรทำไมถึงขอหอมแก้มเขา
มันแปลกอ่ะ ไอ้ไง
เป็นเพื่อนกันแต่ไม่อะไรแต่เขาก็มาเล่นเล่นเล่นอะไรเงี้ย
แต่เราคิดจริง
แต่เราก็คิดเพราะรู้สึกว่าเขาน่ารัก
แต่ถ้าเกิดอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ยเราเป็นคนชอบจับเพื่อนอยู่แล้วทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งคนในครอบครัวชอบจับชอบหอมชอบกอด
และนะตอนนี้คือสถานะของเรานี่คือโสดเราปิดกั้นคนนี้จะเข้ามาไหม
ปิดปิดปิดเปิดเปิดบ้างแต่อารมณ์เป็นคนเรื่อง
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เรื่อง
เยอะ
จริงเหรอจริงเหรอ
เยอะมากไอ้เจแปนแดกก็แดกยากไอ้เหี้ยต้องแดกแต่ของไม่อ้วนถ้ามึงคบกับมันนะมึงก็ต้องแดกอกไก่แล้วก็มีผัก
ใส่
สาย
โอ้โห
healthy เหรอ
เลือกกินดี
หุ่นเขาดีมากมึงเคยดูรูปในอินสตาแกรมเขาป่ะแข็งแรงกว่ากูอีกมึง
ผมดูแล้วเมื่อกี้ ไอ้ที่เขาไปเล่นน้ำทะเลสาบที่ออสเตรเลียนี่คือโอ้โห
หุ่นแบบสุดยอด
อย่างนี้เลยคู่ของคุณที่เคยเข้ามาในชีวิตเนี่ยมันเป็นยังไงอะคือมันเป็น
อยู่ได้ไม่นานหรอกส่วนใหญ่ก็คือทนไม่ได้แล้วก็หนีไปหมดเราเป็นคนที่ชอบแบบสแกนแล้วก็จะพูดตรงๆบางทีเขาก็จะรับไม่ได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดรับได้ก็คือคบกันยาว
เหรอ สมมติแบบนั้นเราลองพูดตรงๆกับเขาดู
อ่ะพูดตรงๆอ่ะ พูดตรงๆได้
สมมุติว่าเป็นแฟนเราเราก็จะแบบว่าเฮ้ยทำไมใส่เสื้ออะไรเนี่ยแล้วก็ทำไมกางเกงเงี้ยผมอ่ะนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วเป็นคนจุกจิกไง
เออใช่ เฮ้ยทำไม
และเป็นคนติดแฟน
เป็นคนติดแฟนมาก
เหรอ
ติดแฟนมาก
ต้องโทรศัพท์ตลอด
ทำงานไกลไม่โทรตลอดแต่ไลน์หาทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเลิกงานเสร็จแล้วอะดึกแค่ไหนก็จะขับรถไปหาแฟนอยากเจอทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ดีนะ
คือตอนกูเล่นหนังกับเขาใหม่ๆกูงงเหมือนกันนะคัดปุ๊บเขาว่าผัวแล้วมาบ่นกูนิกกี้กูคิดถึงแฟนอ่ะเอาเป็นเฮียอะไรบ่นเฮียอะไรกูรักแฟน
เฮ้ย
เออ
มากติดแฟนมากเหมาะกับคุณว่ะอยากให้คุยกันว่ะจริงๆไอ้เพราะไอ้เจแปนมันก็อยากมีคู่น่าสงสาร
ใช่ แต่ตอนนี้ก็คือชีลาโสดก็ได้ไม่เป็นไรไง
เขาแบบว่าอยากใช้ชีวิตอยู่ไง
ใช่อยากใช้ชีวิตอยู่แบบไม่งั้นถ้าเกิดสมมติเรามีแฟนอ่ะเราก็จะโฟกัสกับแฟนเราเราตั้งใจทำอะไรอ่ะเราก็จะแบบเผื่อตรงเนี้ยไปให้แฟนด้วยแต่ถ้าเกิดเราโสดอ่ะเราอยากทำอะไรก็ทำเลยแบบไม่ต้องไปเผื่อแบบเขาจะยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยเพราะเราเป็นคนติดแฟนมาก
ใช่ แสดงว่าเขาเองคือเขากล้าที่จะแตกต่างเหมือนกับเนี่ยเครื่องดื่มไททันเอเนจีดริงนะ
นี
เข้ามาอีกแล้วเก่ง
่ เดี๋ยวนี่คือร่างจอมปีศาจ
ได้เวลาแล้ว
ปกติเรามีเงินรางวัลพิเศษ
เขาจะต้องได้เงินกลับบ้านไปแน่ๆอยู่ที่ว่าจะมากจะน้อยหรือว่าจะได้เท่าไหร่แล้วแต่
ถูกต้อง
หรืออาจจะไม่ได้เลย
แต่เกมเป็นยังไงเกมวันนี้
ก่อน ก็คือเดี๋ยวจะจับมัดแขนมัดขา
อุ้ยซาดิส
แล้วก็เหลือไว้ข้างเดียว
ยังไงนะคือจับเจแปนกับพลอยมัดกัน
ไม่อยู่คนละที่เลย
เอามาโต๊ะแข่งกัน
โยคน
แก้มัดตัวเองเพื่อที่จะเป่าลูกโป่งใครเป่าแตกก่อนคนนั้นชนะ
แข่งกันแก้ แล้ว มึงเป็นเจ้าของรายการจริงไหม คือมึงไม่รู้อะไรเลยอะ
ไม่อยากเป่าลูกโป่งอ่ะคือพลอยแกะมาตัวเองแล้วให้นิกกี้เป่าแทน
อ่ะผมเป่าให้ผมเป่าพลอยให้แต่ผมเป่าไม่เป็นนะลูกโป่ง ถ้าเจแปนชนะคุณอยากได้ตังค์ก็ทำอะไรก็ได้ตามใจเจแปน
ตามใจผม
หนึ่งอย่างแค่นั้นเองโอเคกล้าปะล่ะพี่โต้งรัดเลยไปรัดเลย
โอ้ถนัดข้างไหนครับ
มา
ถนัดข้างขวาไอ้เหี้ยแม่งรัดขวาแน่เลย
เกมนะครับคือทั้งคู่นะครับต้องโดนรัดหลังจากนั้นเนี่ยนะครับต้องแก้รัดตัวเองแล้วมาเป่าลูกโป่งใครแตกก่อนคนนั้นชนะปกตินานไม่กว่าจะแตก
เป่าลูกโป่งเหรอนาน
เหรอ
กี่นาที
10ไหม
โอ้โห
เร็วนะของคุณนะของคุณกี่นาที
อย่าใช้เป็นนาทีใช้เป็นวินาที
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เร็วสุดนี่เคยแบบ3 วินะ ลมผมเยอะไงผมเป่าแบบ
อ๋อแล้วเสียงเวลาเป่าลมเป็นไง
กติกาคือเดี๋ยวพอให้สัญญาณน่ะก็แกะ แกะเสร็จปุ๊บมาเป่าลูกโป่งลูกโป่งใครแตกก่อนคนนั้นชนะถ้าคุณพลอยแตกก่อนเนี่ยนี่เตรียมซีเอาเงินไป ถ้าเจแปนชนะแล้วเขาอยากได้เงิน ให้ผมดมรักแร้เขา พร้อมไหม ถ้าเสร็จแล้วบอกนะผมยื่นลูกโป่งให้นะครับกล้าปะล่ะเจแปนทำเพื่อพี่พลอยทำเพื่อตังค์ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วกล้าปะล่ะเจแปนเจอพลอย PTK ไป แกะก่อน แกะก่อนเร็ว
มาลูกโป่งมาลูกโป่งมาลูกโป่ง อย่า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 ไอ้พี่อย่า
ไอ้เจแปนกลัว ไอ้เจแปนกลัวลูกโป่ง ไอ้เจแปน
เจแปน
ไอ้เจแปนมาลูกโป่ง
เจแปนมา
เจแปน
สงสารเจแปนจังแต่ก็ช่วยไม่ได้นะ
อะไร
โอ้ยมีงูตั้ง3 ตัวมึง
บอกก่อนพี่เอางูมาก่อนทำทีมมานี่ก่อนลูก
ไม่เอาพี่
โอเค
ไอ้ใครคิด
กูไม่ได้คิดกูเพิ่งมา
เพิ่งมาเหี้ยเลยมึงไงตัวดีเลยสัตว์โกบอยใช่ไหมเหี้ย
ไอ้เจแปนมึงด่ากูก็ได้แต่มึงด่าโกบอยไม่ได้โกบอยพ่อกูนะ
โอ้โหกูด่ายันพ่อเลย
ไม่คือจริงๆแล้วเนี่ยทางทีมงานเนี่ยไม่ได้กะแกล้งเจแปนกะแกล้งพลอยแล้วให้แค่คุณอยู่เป็นเพื่อนพลอยเพราะคิดว่าพลอยเนี่ยจะกลัวแล้วคุณไม่กลัว
คนอย่างมึงอะ
ไปไป เหี้ยเหี้ย แตกแล้ว
น้องพลอยชนะ
น่ารักงูน่ารัก โอเคพลอยชนะ
ไม่พอแล้ว มาน้องเก็บเถอะ
อุ้ยเสียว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 
อุ้ยเหี้ย คุณเก่งนะคุณไม่กลัวงูนะแต่สีนี้สวยมากนะพอโดนแดดมันจะกลายเป็น
เลย
เป็นสีลุง
สี ลองไหมล่ะลองพาโดนแดดไหม
สีลุงปะเป็นเลื่อมๆหนักกิโลเขาเนี่ย10ไหม
แต่ตัวโคตรหนักเลยนะ โอ้ยไอเจแปนคิดว่าจะทำเพื่อกู
ผมไม่จะตายพี่เล่นอะไรเนี่ยโห
เป็นอะไรที่กลัวที่สุดใช่ไหมคืองูกลัวสุด
ใช่ผมมาอยู่ต่างจังหวัดไงแล้วคือเรื่องพวกสัตว์เลื้อยคลานเวลาแบบงูเข้าบ้านคือมันจะฝังใจมากเรากลัว
คือจริงๆแล้วเนี่ยรายการกล้าปะล่ะของเราเนี่ยไม่ใช่จะแกล้งเจแปนนะจริงๆคือเราจะแกล้งพลอยให้พลอยกลัว
นี่นั่งเฉยเลยนะแล้วก็เล่นรูปเมื่อกี้คล้องแบบ
เออ
อุ้ย
ไม่กลัวเลยพลอย
ไม่กลัวไม่กลัว
สบาย
มาโอเค
อะไรกัน
จับรางวัล
จับรางวัลเสี่ยงเซียมซีทุกอย่างเนี่ยมีของฝากให้คนดูนะครับทุกเทปทอง
เอ้ย
ทองเหรอ
ไม่ทองไม่ทองชุบทอง 18K ตัวพี่ชื่อพลอยเลย3อันได้ไหม3อันให้สร้อย
สามารถให้สร้อยโอเคเอา แต่มึงอาจจะได้แค่100-200 บาทนะพลอย เอางี้คุณเลือกจับไปที่2อันเล่นโบลิ่ง1อันคุณโยนล้มหมดอ่ะคุณก็ได้เงินทั้งหมดอ่ะโบลิ่ง
จุดนี้คือต้องเอาเงินกินข้าวแล้วแหละ
เอาได้เขย่าเลยเขย่าแล้วเก็บไปที่ เอแปน
พลอยหยิบ1อันแล้วนิกกี้หยิบให้พลอย1อันเพราะนิกกี้มันโชคดีกับการจับฉลาก
อ่ะเก็บไปที่เจแปนก่อนโอเค เก็บไปก่อนมาเจแปนครับดูสิครับว่ารอบแรกพลอยได้เงินกลับบ้านไปกินข้าวกี่บาท
อันแรกนะครับอันแรก
เฮ้ย
เท่าไหร่ครับ
มาดูหลักก่อนนะ หลักข้างหลังนะครับหลักข้างหลัง0 1 ตัว
ศูนย์ไป ศูนย์กี่ตัว
0 2 ตัว
เฮ้ย
และ
เท่าไหร่
100 บาท
อันแรก100อะไรมึงจะกินอะไร
ไม่พอใจ
อันต่อไปเจแปนมา
เลข0 1 ตัว เลข0 2 ตัว
ศูนย์กี่ตัว
เลข 0 3 ตัว
เฮ้ย เท่าไหร่
เลข0 3 ตัวต่อไปเลข1
1,000 บาทตอนนี้ 1,100 บาทแลกกับทองรอบสุดท้ายไปโยนโบกัน
ไป
ไปโยนโบกันมา ซ้อมไหม
ทำไม
กี่ที
ทีเดียวเลยเขาไม่ซ้อมด้วยตอนนี้
ไม่ซ้อม
1,100 บาทนะครับมีสิทธิ์โยนอีกครั้งหนึ่งเพื่อแลกกับทองเส้นนี้
ไม่ซ้อมดีกว่า
ไม่ซ้อม
เพราะว่าถ้าสมมติโยนไปปุ๊บแล้วถ้ามันได้อะครั้งต่อไปมันไม่ได้นะ
ใช่
มาพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะ
ย้ำว่าถ้าเกิดคุณสไตร์ได้หมดเงินคุณเอาไปหมดเลยเกือบหมื่นตรงนี้
ถ้าพร้อมแล
ทีเดีย้วนะครับ
ว ถ้าพร้อมแล้วกล้าปะล่ะเริ่ม
ไป
โอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย สองลูกได้เยอะมาก
อันสีเหลือง500อันสีเขียว 3,000 บาท
3,500 บวกของเก่า 1,100 เป็น 4,600 บาท นี่คือเงินรางวัลโบนัสนะครับต้องแลกกับของรางวัลนี้มอบไปกับคนดู
ถอดเลย
เจแปน ถอดเลย
ถอดเลย
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
เรียบร้อยครับ
ว้าได้แล้วนี่ค่ะอันนี้ก็คือฝากให้กับแฟนคลับคนดูกติกาอยากได้คือต้องทำยังไง
คนดูโอเค กติกาอยากได้ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวคอมเมนต์เฉยๆให้พลอยเข้าไปดู
ให้พลอยเลือก
พลอยอยากให้ใครคนนั้นไม่ใช่ให้แม่มาเมนไม่เอานะ คอมเมนต์เข้ามานะครับทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับแค่คอมเมนต์ถูกใจนะครับพลอย PTK นะครับแจกสร้อยทองตัว P 18K นี้ให้กับคนดูไปเลย
เย้
ย้ำว่าตอนนี้โสดเลยคุณพลอย
โสดจริงๆ
เจแปนมันน่ารักนะจริงๆอ่ะอยากได้คุยนะไอ้เจแปนมันไม่ได้เด็กมันแค่เด็กที่อายุหน้าที่การงานมันเก่งมากนะมันทำคนผู้กำกับโฆษณาเขียนบทละครแล้วก็ทำเบื้องหลังหลายอย่างนะแล้วก็ซื้อบ้านหลังเบ้อเร่อแล้วบ้านก็ใหญ่ไม่มีคนช่วยอยู่ด้วย
เจแปนมันเด็กอ่ะมันเด็กกว่าเราอ่ะ เก่งมาก
แล้วอยู่คนเดียวด้วย
เฮ้ยน่าคิดแล้วเนี่ยขอเก็บไปคิดคืนหนึ่ง เฮ้ยน่าคิดแล้วเนี่ยขอเก็บไปคิดคืนหนึ่ง
แล้วทำไมวะแล้วทำไมต้องไปเลิกกับแฟนวะ
แล้วทำไมที่มันผ่านแล้วมึงเลิกทำไม มันคงไม่ต่างกันหรอกมึงอะ
เป็นไงบ้างวันนี้บอกรายการอีกทีหนึ่ง
ดีใจได้เจอนิกกี้กับโกบอยแล้วก็เนี่ยได้เจอเพื่อนใหม่แต่ก็คือมึงเฮี้ยไงมึงให้กูรอนานมากไงเฮี้ยเอ้ยแต่ไม่เป็นไรเราได้ตังค์แล้วโอ้ยขอบคุณขอบคุณ
โอ้ยสนิทมาก สนิทมาก
โอ้
เพื่อนเขาหยอกกันเพื่อนเขา
เพื่อน อยากเป็นเพื่อนด้วยจัง อยากเป็นเพื่อน
ขนาดเขาไม่ซีเรียสแล้วเพราะเขาอยู่ออสเตรเลียมา
จริงเหรอ
ไม่เกี่ยว
Do you serious?
ตีวัด
If Japan hug like me, do you serious?
ได้นี่ไงนี่กอดได้
เฮ้ยน่ารักว่ะ
น่ารักเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่
ครับผม
ตามไปกินเขาไป
เรียบร้อยแล้ว
เพื่อนในวงการตามมาแล้วก็ตามเขากลับไปสิพลอย
มีความอบอุ่น้
ได
เอามือถือพลอยมาหน่อยดิ
พวกนี้มึงนี่คือบังคับกูสุด
ชอบเห็นคนรักกันมีความสุข
จะไปต้อง
นี่ follow back ไปโอ้โห
อ่ะ
ครับขอบคุณครับ
follow แล
เรียบร้อย
ขอบคุณ
้ว
นะ
ครับขอบคุณครับ
คุณก็มีช่อง YouTube ด้วยก็ชวนพลอยไปออกหน่อยสิ
ผมมีรายการ First Date
รายการเป็นไง First Date
ชวนผู้หญิงที่น่ารักแล้วก็มีความสามารถมาพูดคุยกันแล้วก็ไปทำกิจกรรมร่วมกัน
และตอนนี้ได้ถ่ายใครไปมั่งอย่างในรายการ
ก็มีน้องนุ่นไก่อาเทปต่อไปจะเป็นก้อยนัตตี้ดีม
เอาไอ้สัตว์
อ้าว
และผมพาไปเดทเรียบร้อย3คนและผมมีเซอร์ไพรส์ให้กับ3สาวนี้ด้วย
มีโดนตัวไหม
แนบกันเลย
ว้ายมันเป็นการทำงานนิกกี้นิกต้องเข้าใจ
แต่ว่าคือผมสุดกับรายการคุณทุกรายการนะ
ให้ตอนนั้นเขาพาน้องรถมาเขาให้ผมเล่น
เต็มที่
เล่นไป
เล่นไปนี่คือการแสดง
เล่นไป
ถูกต้อง
อ่ะฮะ
ฝากพลอยไปออกคนได้ไหม
ได้เอาพลอยไปออกได้
ยินดีครับขอบคุณครับ
ผลงานมีอะไรบ้างคุณพลอยตอนนี้
ของพลอยเหรอคะก็มี 13 Life นั่นแหละค่ะแล้วก็อาจจะมีซิทคอมของ Workpoint เหมือนกัน
อ๋อเหรอดีดี
แต่โดนเลื่อนถ่ายไปแล้วนะ
ดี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 
เลื่อนถ่ายโควิด
ขอให้ได้ไทยคนจากกันไปขอเรื่องเล่าเรื่องนึง
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเลย
อ่ะฮะ
4เรื่องรวดเรื่องที่ 1เป็นสามีภรรยาคู่หนึ่งนั่งขับรถอยู่กำลังจะเจอไฟแดงไอ้สามีเป็นคนขับรถไอ้เมียเป็นคนนั่งข้างๆผ่าไฟแดงเลย
เป็นยังไง เฮ้ย
อ้าว
ไอ้เมียบอกว่านี่เธอผ่าไฟแดงได้ยังไงเนี่ยไอ้ผัวหันมาด่าเลยมึงไม่ต้องเสือกกูเป็นคนขับ เรื่องที่2ไอ้เมีย
เออ
หุงข้าวอยู่ในครัว
อ่า
เออ
เสียบปลั๊กทิ้งไว้
อ่า
เออ
ไอ้ผัวเดินเข้ามาได้เห็น
อ่า
ผัวก็บอกว่าเธอเสียบปลั๊กค้างไว้เนี่ยถ้าไฟไหม้บ้านจะทำยังไง ไอ้เมียตอบไปบอกว่ามึงไม่ต้องเสือกกูเป็นคนหุง
เฮ้ย
ต่อไปเรื่องที่
สามสามสาม
4มึงไม่ต้องเสือกกูเป็นคนเล่า
เพิ่งเข้าใจ ว่าคนมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อยู่ดี
มึงไม่ต้องเสือกกูเป็นคนเล่า เป็นไง
อ้าวอันนี้คือเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่
โอเคเครื่องดื่มไททันนะครับ Energy Drink กล้าที่จะแตกต่างนะครับรสชาติใหม่ดื่มง่ายเหมาะกับวัยรุ่นคือร่างจอมปีศาจด้วยไททันเอเรนเยเกอร์
นี่
ปริมาณมากถึง 250 ml นะครับได้เยอะจุใจราคาเพียง 15 บาทนะครับทอรีนมากถึง 1,300 มิลลิกรัมนะครับช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อบำรุงหัวใจนะครับมีวิตามิน B12 สูงช่วยบำรุงการทำงานของประสาทและก็สมองถ้าเกิด FC นะครับอยากดื่มนะครับซื้อมาเก็บแช่เย็นไว้ที่บ้านสั่งได้ที่ Shopee นะครับที่ global_beverage หรือว่า Lazada นะครับ global_beverage นะครับหรือว่า Line @globalbev หรือว่า Facebook นะครับ Welley Thailand หรือว่า Titan ได้
เครื่องดื่มไททัน Energy Drink
เย้ วันนี้กล้ามาลาเรา3คนลาไปก่อนนะครับบ๊ายบ
เฮ้ยเก่ง
บ๊ายบ
าย
เก่ง
าย
เฮ้ยได้ปะ
ได้
เอาไหมเล่นไหมถ้าเดินได้คุณได้เงินเพิ่มเดินไม่ได้จับงูเอาไหม
เดินไม่ได้จับงู
เอาพิเศษเกมพิเศษเกมพิเศษนะครับปิดรายการนะเดินได้นะครับเอาไททันไปวางไว้ตรงนู้นนะคุณได้เงินนะแต่ถ้าไม่ได้อุ้มงูเฉย
โอ๊ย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 
ไม่ใช่
เหี้ยบอย มวยที่อะไรกระเป๋าเราเอามาเสนออะไรตอนนี้ล่ะ
ถ้าเจ็บไปทำได้ให้ตังค์เพิ่มนะ นี่นะ
เออ เฮ้ยมันทำได้น้องทำได้เอ้ย
เพิ่มกี่บาท
โอเคเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ
อ้าวไอ้เหี้ย เอาไหนบอกตังค์เพิ่มอ่ะ
ไปเปลี่ยนชุดแขกเทปต่อไป
เราเชื่อมันไม่ได้ละนิกกี้อ่ะ
อะไรวะ